สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคนนะครับ หรือท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ โรคข้าวนะครับโรคข้าวในแต่ละฤดูนะครับ ว่าเราควรจะ หรือชาวนาควรจะระวัง โรคข้าวนะครับ ในช่วงฤดูไหนแล้วควรระวังมากที่สุดโรคอะไรบ้างนะครับ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับ โรคในฤดูหนาวกันก่อนนะครับ โรคข้าวในฤดูหนาวเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามชนิดนะครับ โรคชนิดที่หนึ่งเนี่ย คือโรคกาบใบยุบนะครับโรคกาบใบยุบในที่นี้ก็เรียกง่ายๆว่าลาหลุมนะครับลาหลุมลายุบซึ่งจะยุบเป็นทาง ยุบเป็นหลุมเป็นทางยุบจะเริ่มลามเริ่มเป็นตั้งแต่ ริมหัวคะนานะครับหรือที่ลุ่มนะครับหรือว่าที่นาลุ่ม ที่ลุ่มซึ่งมีตัวชักนำไนโตรเจนสูงเกินไปหรือว่าเราใส่ไนโตรเจนมากเกินกำหนดนะครับ ในบริเวณที่เป็นนะครับ ซึ่งเชื้อราหลุมเชื้อรายุบหรือเชื้อราน้ำหมากหรือเชื้อราลามเนี่ย เชื้อราชนิดเนี่ย นะครับถ้ามันยุบหลุมดำเป็นสปอร์แล้วมันจะทิ้งสปอร์ลงในดินนะครับทิ้งสปอร์ลงในฟางหรือว่าสปอร์เหล่านั้นสามารถแพร่ระบาดตามร่างกายเราได้นะครับหรือแพร่ระบาดตามน้ำได้นะครับวิธีป้องกันก็คือ ช่วงข้าวเล็กนะครับอายุ ยี่สิบ วันหลังจากเราใส่ปุ๋ย ยี่สิบ วันเนี่ยให้ฉีดไตรไซคาโซนหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ไปฉีดอีกรอบหนึ่งตอนช่วง สี่สิบ วันไตรไซคาโซนอีกรอบหนึ่งนะครับช่วง สี่สิบ วันก็คือช่วงรับท้องนะครับแล้วก็ไปใส่รอบสุดท้ายตอนช่วงออกรวงนะครับหรือฉีดรอบอาโมเล่นะครับไตรไซคาโซนนะครับสามรอบ ยาเชื้อราตัวนี้เราใส่เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เกิดเพราะว่าถ้าเกิดแล้วเนี่ย มันก็จะรักษายากนะครับยากขึ้นมากๆเลยนะครับ ซึ่งอย่าให้มันถึงขนาดทิ้งสปอร์นะครับวิธีรักษามีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ ฉีดยาป้องกันอย่าให้เกิดนะครับสองถ้าเกิดแล้วเป็นแล้วก็ให้ฉีดรักษานะครับฤดูถัดไปก็ให้ทำการเผาฟางบริเวณที่เป็นนะครับหรือว่าโรยปูนขาวบ่อกุ้งหรือได ไดโนไมต์นะครับไดโลไมต์ นะครับหาซื้อได้กระสอบสองร้อยหวานเฉพาะตรงที่เป็นนะครับอันนี้คือวิธีแก้ปัญหา นะครับ เชื้อราตัวนี้จะเกิดได้ทั้งสามฤดูนะครับโดยเฉพาะฤดูฝนจะเกิดมากสุดนะครับฤดูฝนกับฤดูหนาวน้ำค้างลงนะครับ อ่าเรามาดูโรคต่อไปโรคกาบใบเหลืองนะครับกาบใบเหลืองกาบใบลายราสนิมนะครับโรคนี้เป็นโรคเดียวกันนะครับโรคนี้พฤติกรรมของโรคจะมักจะเกิดในช่วงข้าวอายุสามสิบวันนะครับจนถึงสี่สิบวัน โรคนี้ จะเกิดก่อนข้าวท้องนะครับหรือเกิดในรอบที่เราใส่ปุ๋ยรอบที่สองนะครับมักจะเกิด มันจะเกิดอาการกาบใบเหลืองนะครับจะเริ่มจากกาบใบข้างก่อนนะครับไล่เข้าไปกาบใบยอดนะครับถ้าเราปล่อยถึงขั้นรุนแรงข้าวก็จะไม่กินปุ๋ยนะครับแจ้แคะแกนนะครับแล้วก็เกิดใบลายมากขึ้นลายจนรู้สึกเหมือนข้าวมีใบขีดเต็มเลยนะครับซึ่งก็จะลามทำให้ข้าวยุบตายไม่กินปุ๋ยไม่รับสารต่างๆนะครับ วิธีแก้ปัญหาเราก็จะใช้แมนโคเซปนะครับหรือ โพพิเนปนะครับ ฉีดให้ในรอบที่ ช่วงยี่สิบกว่าวันกับสามสิบวันนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็ เป็นสาร พิโพเนปนะครับ หรือพิโพเนปกับ แมนโคเซปนะครับเลือกใช้เอา ส่วนคาซูก้าไมซินเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ส่วนคาซูก้าไมซินเนี่ยส่วนมากมันจะได้แบคทีเรียด้วยนะครับก็คือ ร้านยาเขาจะแนะนำคาซูก้าไมซินนะครับส่วนตัวผมจะแนะนำแมนโคเซปกับพิโพเนปนะครับเพราะว่าราคามันถูกกว่านะครับ คาซูก้ามันแพงกว่า ฉะนั้นเราพยายามลดต้นทุนนะครับพยายามใช้สารที่น้อยนะครับแก้อาการเบื้องต้นนะครับ ก็จะฉีดให้สองรอบนะครับคือรอบแรกในช่วงที่เราใส่ปุ๋ยรอบที่สองนะครับหรือข้าวอายุสามสิบนะครับสี่สิบวันเราจะฉีดนะครับใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ฉีดแล้วเราจะมาฉีดอีกรอบหนึ่งก็หลังจากเราใส่ปุ๋ยรอบที่สามนะครับก็คือสี่สิบวันสี่สิบห้าวันหรือห้าสิบวันนะครับ ก่อนข้าวท้องแล้วกันนะครับพูดง่ายๆพอเดี๋ยวฉีดปุ๊บมันก็จะเริ่มเขียวนะครับเพราะว่าหลังจากเราฉีดปุ๋ยไปแล้วก็ฉีดยาไปเนี่ยข้าวจะมีปฏิกิริยากินปุ๋ยกินกินน้ำนะครับ ดีกว่าเราปล่อยให้มันเหลืองไว้อย่างนั้นนะครับถ้าคนส่วนใหญ่ก็จะไม่เข้าใจโรคนี้นะครับก็จะมองว่ามันเป็นเพราะอากาศหนาวนะครับเพราะว่ามักจะเกิดในอากาศหนาวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันเกิดทั้งหนาวร้อนฝนมันเกิดทุกฤดูนะครับโรคนี้แล้วก็เกิดใน ข้าวทุกพันธุ์นะครับเป็นทุกชนิดอยู่แล้วนะครับแต่คนส่วนใหญ่จะมองว่ามันไม่ใช่โรคร้ายแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็สลัดเขียว ต้องบอกอย่างนี้นะครับไอ้ที่ข้าวเหลืองแล้วไปสลัดเขียวเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก ข้าวมันหายนะครับแต่ไอ้ที่มันสลัดเขียวเนี่ยมันสลัดเขียวเพราะว่ามันกำลังจะตั้งท้องนะครับมันกำลังจะกัดหางกำลังจะขึ้นใบธงนะครับใบธงข้าวจะต้องเขียวนะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยมันจะมีใบแต่ละใบเนี่ยใบแต่ละใบคือจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ ใบเลี้ยงข้างนะครับหรือว่าใบเลี้ยงปกติหรือใบยอดแรกเนี่ยมันสังเคราะห์แสงได้แค่หน้าที่ของมันคือเลี้ยงลำต้นเลี้ยงระยะนู่นระยะนี้นะครับส่วน กาบใบเหลืองเนี่ยถ้าเราแช่เหลืองไว้ตอนนี้นะครับหรือใบใบเหลืองเนี่ยเราไม่สามารถเราไม่รักษาไม่ปล่อยให้มันเขียวนะครับปล่อยให้มันเหลืองไว้เนี่ยผลผลิตเราจะลดลงนะครับเพราะว่าใบธงขึ้นมาสารอาหารมันจะน้อยนะครับเพราะว่าในช่วงที่มันกำลังจะใบที่กำลังจะเก็บสะสมอาหารเนี่ยดันเกิดอาการเหลืองนะครับเกิดอาการแจ้แคะแกนไม่กินปุ๋ยนะครับ ทำให้ข้าวเนี่ย มีอาการ ไม่โตนะครับ หรือว่าใบธงขึ้นมาเนี่ยใบธงก็จะไม่ใหญ่นะครับ ท้องก็จะเล็กนะครับ เพราะว่าเกิดจากเรายื้อโรคไว้นะครับ ก็บอกตัวยาไปแล้วนะครับ ก็คือแมงโคเซปกับ พิโพเนปนะครับ หรือคาซูก้าไมซิน แล้วแต่จะเลือกนะครับ อยู่ที่ราคาอยู่ที่เงินเราด้วยนะครับ ก็ มาดูโรคต่อไปนะครับ โรคนี้ก็เป็นโรคแบคทีเรียนะครับ หรือโรคไวรัสนะครับ โรคกาบใบแห้งนะครับ ถามว่าโรคนี้มักจะเกิดในช่วงไหน โรคนี้จะเกิดในช่วงที่ข้าว กัดหางปลาทูนะครับ ก็คือท้องกลมไล่ไปนะครับ ตั้งแต่ท้องกลมยันออกรวงนะครับ มันจะไม่เกิดตั้งแต่ข้าวเล็กนะครับ นอกจากพวกท่านจะไปฉีดยาให้มันเกิด เช่น ฉีดปุ๋ยเกล็ด ฉีดยาจับใบ ฉีดอะไรพวกนี้มันจะเกิดนะครับ เกิดแล้วไง เกิดแล้วก็ต้องแก้นะครับ ก็แนะนำยาที่เราจะใช้แก้ กาบใบแห้งนะครับ วิธีสังเกตกาบใบแห้งเนี่ย ตั้งแต่ยอดนะครับ มันจะเริ่มเป็นตั้งแต่ปลายใบยอดไล่ลงมานะครับ ขอบขอบไล่ลงมาแล้ววิ่งเข้ากลางใบนะครับ ถ้าไม่ใช่โรคนั้นให้สังเกตก่อนว่าถ้าเป็นเป็นกระหย่อมเป็นกระหย่อมเฉพาะริมหัวคะนา อันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นเกิดจากยาที่เราฉีด นะครับ แล้วอีกโรค อีโรคขอบใบแห้งหรือปลายใบแห้ง ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยผมบอกเลยว่าจะเพิ่งใช้ยานะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเกิดจากลมเกิดจากหนาวนะครับ เพราะว่าใบข้าวเราเนี่ยเกิดอาการแห้งเหมือนปากเราแตกนะครับ เมื่อโดนลมหนาวหรือโดนลมกระโชกเนี่ยใบจะเกิดอาการเสียหายจากลมนะครับ หรือใบข้าวขาดธาตุอาหารได้มากขึ้นนะครับ ส่วนข้าวจะเขียวไม่เขียวเนี่ยในหน้าหนาวเนี่ยแนะนำว่าลองฉีดซิงค์นะครับซิงค์สังกะสี พวกกำมะถันซิงค์สังกะสีเข้าไปช่วยนะครับ ข้าวก็จะเขียวขึ้นดีขึ้นนะครับ ถ้าไม่เขียวก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นกาบใบเหลืองนะครับ ส่วนเป็นยอดปลายใบไหม้เนี่ย จะเพิ่งฉีดยานะครับ ส่วนถ้าเป็นจริงๆนะครับ หรือว่าลามไปแล้วเป็นแล้วก็แนะนำให้ใช้ แบคทอนนะครับ แบคทอนหรือไทแบ็กนะครับ แล้วแต่เลือกเอาเป็นยาแบคทีเรียนะครับ หรือไวรัส ส่วนมากเราจะฉีดในช่วงที่ข้าว ต้นกลมนะครับ ส่วนออติว่าก็ใช้ได้นะครับ หรือยาพวกตระกูลอะซ็อกซิโตบินนะครับ เป็นยาแบคทีเรียทั้งหมดนะครับ พอวันนี้ก็พูดถึงเชื้อราต่างๆนะครับ ในช่วงแต่ละฤดูนะครับ ฤดูหนาวจะเป็นเชื้อรากาบใบเหลืองนะครับ กาบใบยุบนะครับ หน้าร้อน หน้าร้อนนี่จะไม่ค่อยเป็นกาบใบเหลืองนะครับ หน้าร้อนจะเป็นกาบใบยุบ นะครับ หรือ เน่าคอรวงมากกว่านะครับ ในช่วงฤดูร้อนไปฝนนะครับ พูดถึงฤดูร้อนเนี่ยคือมันกำลังจะไปฝนนะครับ ซึ่งมันจะมีเชื้อราอยู่แค่สองตัวที่น่ากลัวนะครับ คือเชื้อราเชื้อราคอรวงนะครับ ก็คือเชื้อรายุบ เชื้อราน้ำหมากนั่นแหละครับ หรือเชื้อราที่ยุบเป็นทางที่ผมพูดมาตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ตอนแรกๆมานะ คือเชื้อราตัวเดียวกันนะครับ อาการที่มันเกิดคอรวงได้เนี่ยนะครับ มันเกิดจากหนึ่งบางทีมันก็เกิดจากตัวยาที่เราใช้มากเกินไปนะครับ สอง โรคเหล่านี้มันมักจะเกิดในช่วงที่ คือแดดไม่ออกเลยนะครับหรือข้าวเนี่ยโดนน้ำอยู่ตลอดนะครับทั้งคอรวงทั้งลำต้นหรือว่าตรงไหนที่ใบมันเฟื้อใบมันปกนะครับแล้วไม่โดนแดดนะครับหรือว่าน้ำค้างเกาะใบเนี่ยมันเกาะมากเข้ามากเข้าเนี่ยมันก็เกิดอาการช้ำชื้นนะครับมันถึงได้เป็นถึงได้เกิดนะครับ คือสิ่งเหล่านี้มันเกิดจาก สิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ได้เกิดจากตัวเรา ก็วันนี้ก็ขอ จบคลิปนะครับเกี่ยวกับพวกโรคในนาข้าวส่วนมากจะมีแค่นี้แหละนะครับที่เราเจอแล้วก็น่ากลัวแล้วเราก็บอกว่ากลัวกลัวคือจริงๆมันเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นของเชื้อราทุกตัวเลยนะครับผมจะบอกก่อนว่าเชื้อรากาบใบเหลืองเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ย เกิดจากเพี้ยนะครับ เพี้ยจักจั่นหลังขาวหรือหลังส้มนะครับตัวแรกนะครับสองลมหนาวนะครับ หรือว่าอากาศหนาวนะครับอันนี้คือ โรคที่เป็นเรื่องกาบใบนะครับกาบใบเหลืองหรือโรคเชื้อราใบลายใบเหลืองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขาดปุ๋ยหรือขาดธาตุอาหารนะครับ อ่าเรามาดูเชื้อรายุบเชื้อรายุบเนี่ยนะครับหรือว่าเชื้อราลามลามทุ่งหรือเชื้อรายุบเชื้อรา เน่าคอรวงเนี่ยพวกนี้จะเกิดได้อยู่วิธีแรกเลยนะครับคือยาฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเกล็ดที่เราฉีดกันหรือว่ายาจับใบยาตระกูล อี ซี ยาร้อนนะครับหรือยาที่เราจี้เกินไป นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือไนโตรเจนนะครับปุ๋ยทางดินที่เราใส่ไนโตรเจนมากไปโดยเฉพาะมักจะเกิดมากที่สุดในนาลมนะครับหรือในนาที่ดินดีดินหล่มดินหล่มในที่นี้แค่ครึ่งหน้าแข้งก็เรียกว่าหล่มแล้วนะครับเลยกระปอมตีนขึ้นมาก็เรียกว่านาหล่มนะครับฟังดีๆไม่ใช่ว่าถ้ากระปอมตีนเนี่ยจะไม่จะไม่ค่อยเป็นนะครับถ้าเลยกระปอมตีนมายังไงก็เรียกว่าเป็นนะครับอย่าใส่ไนโตรเจนมากเกินไปนะครับพยายามหลีกเลี่ยงไนโตรเจนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคการดูข้าวนะครับข้าวจะเหลืองจะเขียวไม่ได้เกี่ยวกับผลผลิตนะครับบางทีท่านบอกว่าข้าวเขียวเนี่ยผลผลิตจะดีไม่จริงหรอกนะครับ ข้าวเขียวผลผลิตจะดีได้ก็ต่อเมื่อมันไม่มีโรคมันไม่มีเชื้อรานะครับหรือว่าไม่มีแมลงเข้ามารบกวนนะครับส่วนข้าวเหลืองเนี่ยทำไมถึงได้ผลผลิตดี ข้าวมันเหลืองก็จริงนะครับแต่ต้นหรือว่าลำต้นหรือใบเนี่ยมันก็เติบโตตามปกติไม่มีแมลงเชื้อรามารบมากวนนะครับก็พูดง่ายๆว่าทำนาอย่าพึ่งโชคนะครับอย่าพึ่งดวง ให้พึ่งตัวเองนะครับวิเคราะห์ดูให้เป็นนะครับ อ่าส่วนแบคทีเรียเนี่ยแบคทีเรียนี่เกิดได้ก็คือลมนะครับลมเกี่ยว นะครับ ลมนี่เกี่ยวเลยลมหนาวลมโยกลมพัดนะครับเกี่ยวหมด การฉีดยาบ่อยฉีดยาจี้นะครับเช่นฉีดทุกสามวันแล้วก็ดันไปจี้ซ้ำเช่นตอนกำลังจะขึ้นจากหัวคะนาหรือว่ากำลังจะเดินลงเนี่ยเรามักจะจี้กันก่อนลงอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวยาก็ไม่ได้เป็นละอองเพียงพอนะครับฉีดจนใบโชกใบ ฉ่ำน้ำอย่างเงี้ยนะครับมักจะเกิดเชื้อรายุบเชื้อราใบลายได้โดยเฉพาะเราใส่สารจับใบนะครับกับพวกสารตระกูล น้ำมันร้อนนะครับหรือ พวกปุ๋ยเกล็ดนะครับเกิดแน่นอนบอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ พูดจบนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับโรคข้าวจะมีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็วิธีการเกิดวิธีการแก้ไขก็บอกในคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้ดีๆต่อไปนะครับก็รู้สึกเริ่มเหนื่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ